เมื่อพูดถึงลูกสาวของป๋ามะตูมแล้วต่อมาก็จะเป็นมือขวาของป๋านะครับนั่นก็คือพี่กวงนะครับเป็นคู่จิ้นของป๋าเองนะครับ
มนต์รักฟักทองบด
คาแรคเตอร์ของพี่กวงก็จะเป็นผู้หญิงนะครับแต่ความเป็นจริงเขาเป็นเอ่อกับดักนะครับ <laughs> เผื่อใครไม่รู้เออก็จะบอกให้รู้ตรงนี้เลยอย่าไปหลงกลนะเว้ยเออพี่กวงก็จะเป็นคนที่ปากจัดปากรุนแรงแบบ
พูดตรง
นี่
คุยกับเมื่อวานเลยก็เถียงกันแทบเป็นแทบตายก็ไม่ใช่ผมครับแค่เนี้ยแม่งแล้วแม่งก็เงียบเลย
นั่นพูดนี่แบบเอออาจจะคนฟังอาจจะแบบกลัวหงุดหงิดอะไรอย่างงี้ผมก็เคยเป็นเพราะผมถึงขั้นออกแคมป์เพราะหงุดหงิดเอ่อเป็นความหงุดหงิดสะสมด้วยแล้วมาเจอพี่กวงปากจัดเนี่ยโอ้โฮถึงขั้นออกแคมป์เลยนะเว้ยเออแล้วก็ถ้าถ้าได้รู้จักพี่จริงๆอะพี่แกก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วปากปากจัดเฉยๆแต่พี่ก็ไม่ได้พี่แกก็ไม่ได้อะไรพี่แกก็เออคุยสนุกเฮฮาเป็นคนเป็นกันเองจะตายก็จะบอกณตรงนี้เลยว่าพี่กวงก็ไม่ได้เลวร้ายพี่กวงก็โอเคเนาะเมื่อพูดถึงมือขวาเสร็จก็ต้องมีมือซ้ายมือซ้ายก็คืออาเจนะครับซึ่งเจพี่เจนี่ก็เอ่อไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่ค่อยได้เล่นกับพี่เจเนาะแล้วก็ช่วงนี้แกก็ไม่ได้ออนด้วยเอาเป็นว่าพี่เจคือมือซ้ายของป๋าพี่ส่วนพี่กวงคือมือขวาของป๋านะครับ
ซึ่งปัจจุบันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมือซ้ายและมือขวานะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมอัดณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปก่อนปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยซ้ำนะครับ
ส่วนมือหน้าของป๋านะครับก็คือไอ้จ่าตู้หรือไอ้เบนซ์หรือน้องชายและควายนะครับ
น้องบ่าวจากปากใต้
ตัวปั่นประจำแคมป์
นี่กูสุพรรณหรือกูใต้วะ <chuckles>
หนุ่มจากเซิร์ฟเวอร์ห้าหลังจากที่รวมแคมป์ระหว่างเซิร์ฟเจ็ดกับเซิร์ฟห้านะครับไอเบนซ์ก็มาจากเซิร์ฟห้าก็เข้าแคมป์มาได้ประมาณกี่เดือนแล้วไม่รู้จำไม่ได้ไอเบนซ์ก็จะเป็นแบบพวกสายแบบสายจู่โจมก็จะมีซันนี่มีเบนซ์แล้วก็กอสเนาะ
ถัดมาก็จะเป็นมือหลังของป๋านะครับ นั่นก็คือกอสซึ่งผมพูดไปเมื่อกี้เอง
ซึ่งไอ้กอสนี่แหละเมื่อก่อนมันจะชอบเล่นตัวผู้หญิงเว้ยเออจู่ๆแม่งเปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วคนในแคมป์นี่แม่งเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เออตั้งแต่รุ่นไหนป๊ามาแล้วป๊ามาเมื่อก่อนอ่ะป๊าจะเล่นตัวผู้หญิงส่วนม้าจะเล่นตัวผู้ชายตอนนี้สลับกันแล้วกลับมาเป็นผู้ชายป๊าจะเป็นผู้ชายม้าจะเป็นผู้หญิงแทนเออแล้วพี่กวงก็จะเป็นผู้หญิงส่วนไอ้กอสก็จะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ปัจจุบันมันกลับมาเป็นผู้ชายอีกแล้ว กูละปวดหัว <chuckles>
แล้วล่าสุดไอ้สโนว์เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นผู้ชายเว้ย
อาร์ตี้ก็ด้วย ไอ้เบนซ์เอย ไอ้ก๊อตเอย กอย่าเอย อายาเนะเอย แล้วก็คุณคริสเตียนเอย บันนี่เอย
อย่าหลงกลแล้วกันนะครับคนที่มาเล่นเกมนี้เนาะหรือมาอยู่แคมป์นี้
ชายแท้จริงๆอ่ะเห็นแค่อิสระอ่ะที่ชอบใส่ชุดวัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ
ถัดมาก็จะเป็นน้องชายสุดที่รักของผมเองซึ่งเอกลักษณ์ที่ผมจำไม่เคยลืมและกิมมิคเล็กๆของมันก็คือมันสร้างอวตารเป็นคนดำเว้ยแล้วมันจะเป็นคนดำคนเดียวในแคมป์ที่ไปไหนมาไหนผมจะจำมันได้ตลอดแล้วจู่ๆมันก็เออ หล่อเฉยเลย เออ จู่ๆมันมาหล่อเฉยเลย พอเล่นไปสักพักมันก็กลับมาหล่อเนาะ ขาวขึ้น เออ มันไปเปลี่ยน character ใหม่ ก็จะเป็นขาวขึ้น ดูดีขึ้น และอีกเอกลักษณ์หนึ่งที่ผมจะพูดเลยไม่ได้คือไอคิวคือเจ้าแห่ง quiz หรือการตอบคำถามในปาร์ตี้กองไฟครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีงานปาร์ตี้กองไฟอ่ะ ไอคิวจะเป็น top หนึ่งตลอด มีแต่บางครั้งที่มันไม่อยู่หรือมันไม่มาหรือเน็ตมันช้า มันก็จะตก top ก็จาก top หนึ่งก็จะอยู่ประมาณ top สอง top สามเนี่ย และแทบจะไม่ค่อยมีใครล้มมันได้ด้วย แต่พอไอ้เพิ่งอัป patch ไอ้เวลร้อยมาใหม่เนี่ย มันก็เริ่มตกอันดับไปนิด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 แล้ว เพราะว่าคำถามมันมันเริ่มไม่ซ้ำแล้วไง มันมีคำถามอันใหม่มาด้วย แต่ยังไงก็แทบจะไม่มีใครล้มมันได้นะเว้ย สำหรับภารกิจ quiz ปาร์ตี้กองไฟอ่ะ ซึ่งนั่นเป็นเอกลักษณ์เลยของไอ้น้องชายคนนี้